เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชาเนาะครั้งนี้จะเป็นในส่วนของตู้ Brave Selection นะครับผมไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าอิจิโกะแปดปีเนี่ยมันจะมาขึ้นปก Brave Selection นะก่อนหน้านี้ผมเห็นตู้ไว้มันประกาศมานะที่เราทำสรุปข้อมูลไปนะก็คิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวตู้อิจิโกะแปดปีเนี่ยมันต้องตามมาแน่ๆแต่ใครมันจะไปคาดคิดครับว่าอิจิโกะแปดปีเนี่ยมันจะโผล่มาในรูปแบบ Brave Selection นะครั้งนี้ลงกับ Brave Selection เลยสำหรับอิจิโกะแปดปีนะครับไม่ได้เป็นตู้พิเศษแล้วนะเออก่อนหน้านี้ไอ้ตู้ไว้มันก็เริ่มต้นห้าสิบเพชรเนาะอันนี้เป็น Brave Selection ปกติเลยนะครับสำหรับระยะเวลาตู้นี้เนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง บ่ายสองโมงอยู่ถึงวันที่ สามสิบ ก่อนบ่ายสองโมงนะครับแน่นอนว่าระยะเวลาเนี่ยตู้นี้จะมาวันนี้ตอนบ่ายสองโมงแล้วก็จะมาก่อนตู้กาชาท้ายเดือนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่รีบร้อนรอดูประกาศตู้กาชาท้ายเดือนก่อนก็ได้นะในส่วนของ rate ตู้กาชามันก็คือ rate ตู้กาชา Brave Selection นั่นแหละครับไม่มีอะไรพิเศษเลยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก step นะครับโอกาสการได้ห้าดาวเนาะมีการันตี step ที่ห้าแล้วก็ step ที่สิบแล้วก็ไม่มีหลุด rate นะก็คือ rate พื้นๆปกติของ ตามตู้ Brave Selection เลยนะครับและในส่วนของตัวละครร่วมตู้อันนี้คือเหมือนเข็นตัวละครพิเศษที่มันไม่ limited ออกมากันเต็มที่นะครับเพราะมีทั้งอิชิดะเจ็ดปีอุนคิโอล่าลีนิวอิจิโกะแปดปีสามตัวละครสุดพิเศษนะครับแต่ไอ้สามคนนี้ออกจากตัวฟรีได้นะมาอยู่ในตู้นี้ตู้เดียวนะครับแล้วก็มีนางเอกทั้งสองคน <laughs> ลูเคียโอริฮิเมะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมตู้กาชาตู้นี้แล้วกันว่าณปัจจุบันยังทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่นางเอกคนที่หนึ่งนะครับกับอิโนเอะโอริฮิเมะนะสำหรับโอริฮิเมะในเวอร์ชันนี้นะครับเป็นตัวละครที่ช่วย support เป็นหลักนะโดยตัวของเธอเนี่ยมี ability ในการช่วย drop น้ำหอมเล็ก สีฟ้าห้าขวดนะครับแต่มัน drop แค่นั้นแค่นั้นเลย มัน <laughs> เป็นตัวละครเก่าครับมันไม่มี ability ช่วย drop อย่างอื่นแล้วนะแค่ drop น้ำหอมเล็กห้าขวดสำหรับสีฟ้าแล้วก็ช่วยในการ heal ช่วยในการกางโล่ได้แน่นอนถ้าเกิดเทียบกับตัวละครยุคใหม่ตัวละครยุคใหม่ดีกว่าเยอะนะครับเพราะว่าโอริฮิเมะในเวอร์ชันนี้เนี่ยออกมาได้นาน สองถึงสาม ปีแล้วนะครับและต่อมาสำหรับลูเคียนะลูเคียตุจีนจะเป็นตัวละครโจมตีปกติที่มี skill เป็น super buff ด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะดีนะครับเพราะว่าตัวละคร super buff มันน้อยแต่ณปัจจุบันตัวละคร super buff ออกมาค่อนข้างหลากหลายตัวละครที่ช่วย sup ที่ มีความสามารถในการ super buff ได้เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะแล้วนะลูเคียตัวนี้เลยไม่ได้ตอบโจทย์อะไรมากในณปัจจุบันเอาไปตีกิวได้ไหมพอเป็นตัวละครเสริมในการตีกิวได้แต่ณปัจจุบันมีทางเลือกค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับการตีกิวอารันคาระยะไกลเพราะฉะนั้นณปัจจุบันไม่ใช่ตัวละครเด่นอะไรแล้วนะครับและก็ต่อมากับอิชิดะเจ็ดปีตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครเอาไว้แบกคอนเทนต์ต่างๆนะครับแต่ณปัจจุบันถามว่าไปลงคอนเทนต์ยากๆไหวไหมไอ้พวก Limit Breaker Quest ตีกงตีกิวผมมองว่าเป็นตัวละครทดแทน พอได้อยู่นะครับแต่หืดขึ้นคอมันไม่ได้เล่นสบายเหมือนตัวละครยุคใหม่ๆที่แรงๆแบบสมัยใหม่แล้วนะตัวของอิชิดะเนี่ยต้องไปหวังพึ่งเปิดเกจ effect damage ถึงจะ full สุดๆเลยนะครับเพราะเขาเป็นตัวละครที่มีเกจเอฟเฟกตัวละครตัวแรกเขาเลยไม่มี ability ช่วยในการเก็บเกจเลยเพราะฉะนั้นเปิดเกจช้านะถ้าเกิดไม่เปิดเกจ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรมากในณปัจจุบันนะครับ แล้วก็คนต่อมานะครับกับอุนคิโอล่ารีนิวนะอุนคิโอล่าเวอร์ชันนี้นอกจากความเท่ยังเหลืออะไรอีกยังเหลือความเก่งอยู่ <laughs> ความเก่งยังมีอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มีความเก่งแล้วนะครับภาพรวมก็ยังคงใช้งานได้โอเคระดับหนึ่งนะครับแน่นอนอาจจะไม่ใช่ทางเลือกแรกๆแล้วก็ตามนะแต่ว่าใครที่ไม่มีพวกมาสกิในการตีกิวเอสปาดาระยะไกลเนี่ยอุนคิโอล่าก็ยังคงตอบโจทย์อยู่ในณปัจจุบันนะสำหรับคนไม่มีนาสกินะครับก็เป็นตัวละครทดแทนแล้วกันนะครับคอนเทนต์ที่ลงเนี่ยก็พวก Limit Breaker Quest พวกตีกงตีกิวพอไหวอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนไม่ใช่ทางเลือกแรกๆนะ Limit Breaker Quest เนี่ยอาจจะเป็นงานหนักด้วยถ้าเกิดไม่ได้โบนัสครบนะครับถ้าเกิดเป็นโบนัสลองๆเนี่ยบอกเลยว่าหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยตัวละคร damage มันไปไกลมากแล้วนะครับแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะครับกับคุโรสกิอิจิโกะฉลองครบรอบแปดปีนะอิจิโกะเวอร์ชันนี้เนี่ยรูป art มันเป็นตัวละครจากเนื้อเรื่องสงครามเลือดพันปีก็จริงนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวละคร limited นะออกจากตั๋วฟรีได้นะครับอิจิโกะเวอร์ชันนี้เนี่ยจะอารมณ์คล้ายๆอุนคิโอล่าเลย นะครับคือ damage สู้ตัวละครสมัยใหม่ไม่ได้นะครับภาพรวมการเล่นเป็นตัวละครที่มันเล่นง่ายนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมเมื่อก่อนเนี่ยผมได้เชียร์อิจิโกะเวอร์ชันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเพราะว่ามันเล่นง่ายและมันก็ฮิวเลือดตัวเองได้ตลอดนะครับมันตายยากอะนะครับมันฮิวเลือดวนกลับมาได้แต่ว่าณปัจจุบันน่ะตัวนี้เนี่ยมันเทียบเกมมี่ไม่ติดเลย เกมมี่ทำเหมือนมันได้หมดดีกว่าด้วยแรงกว่าด้วยนะเพราะฉะนั้นเกมมี่คือตอบโจทย์กว่าอิจิโกะทุกอย่างนะครับแล้ว killer เนี่ยยัง killer Hollow ระยะไกลเหมือนกันด้วยนะครับเกมมี่คือตอบโจทย์กว่าอิจิโกะทุกอย่างโจมตีระยะเดียวกัน gameplay ดีกว่ามันคือ gameplay ที่เอาง่ายๆเกมมี่มันคืออิจิโกะอัปเกรดอิจิโกะมันก็คือเกมมี่ downgrade ใครที่มีเกมมี่แล้วคิดสภาพอิจิโกะไม่ออกนะ มันคือเกมมี่ downgrade ที่ skill สู้เกมมี่ไม่ได้เกมมี่ skill ดูดีกว่า แล้วก็ ability ดูดีกว่าด้วยสองคนนี้ออกแบบมาคล้ายๆกัน แต่ว่าอิจิโกะเนี่ยมันจะเป็นร่าง downgrade ของเกมมี่เออนะเกมมี่เก้าปีนั่นแหละนะครับมันจะเป็นร่าง downgrade ของเกมมี่เก้าปีเลย skill หนึ่งเกมมี่มันปล่อยไปไกลระเบิดทีเดียวตุ้มของอิจิโกะมันไล่ระดับ skill สองเกมมี่มันระเบิดไกลๆแล้วก็รวบอัตโนมัติของอิจิโกะมันแค่รวบเฉยๆ แล้วก็ skill สามทั้งจออันนี้เหมือนกันนะครับถึงได้บอกว่ามันคือเกมมี่ downgrade <laughs> จริงๆต้องบอกว่าไอเกมมี่มันคืออิจิโกะอัปเกรดนะไม่ใช่ไม่ใช่อิจิโกะคือร่างเกมมี่ downgrade เพราะว่าอิจิโกะมันออกมาก่อนนะครับก็ภาพรวมเป็นตัวละครรองๆครับไม่ได้เก่งอะไรมากแล้วในณปัจจุบันนะเออสำหรับเจ้าอิจิโกะเวอร์ชันนี้นะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมในณปัจจุบันก็ก็เล่นได้นะครับไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ก็ยังคงเล่นได้อยู่นะครับแค่มีตัวละครที่เก่งกว่าออกมาค่อนข้างเยอะกว่าแล้วนะครับสรุปภาพรวมตู้กาชา Brave Selection ครั้งนี้นะครับก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะว่าไอแคมเปญก่อนหน้านี้เนี่ยเอาไว้มาขายนะครับคิดว่าอิจิโกะมันจะตามมาแต่ที่ไหนได้มันดันตามมาในเป็นรูปแบบ Brave Selection <laughs> เอาง่ายๆเลยถ้าเกิดเป็นคนที่ต้องการเอาตัวละครใช้งานนะครับไม่แนะนำตัวนี้นะครับยกเว้นว่าชอบอิจิโกะอยากจะเก็บจริงๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีเกมมี่เก้าปีแล้วอิจิโกะตัวนี้เนี่ย มันอ่อนกว่าเกมมี่เกมมี่เหมือนอิจิโกะเลยคือการลงการเล่นการสังหาร Hollow การโจมตีนะ ability คล้ายๆกันด้วยแต่เกมมี่ดีกว่าทุกอย่างเล่นง่ายกว่าทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยผมเลยมองว่าตัวละครที่มันใช้งานเนี่ยมันก็พอใช้ได้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นทางเลือกแรกแล้วมันเป็นทางเลือก รองๆนะครับถ้าเกิดคุณเป้าหมายของคุณคือแบบต้องการมาขยายตัวละครเพราะว่าตัวละครคุณน้อยคุณอยากเอาไปช่วยในการลงหอคอยลงอะไรพวกนี้ต่างๆก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเอาไปลงคอนเทนต์ยากๆเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ใช่ทางเลือกแรกแล้วนะครับแต่ถ้าคุณแค่ต้องการหาตัวละครเพิ่มมันก็ไม่แย่สำหรับตู้นี้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้เปิดเยอะเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการสรุปภาพรวมตู้กาชา Brave Selection ครั้งนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ ก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อผู้คนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วันหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ